ไอเด้
ขออนุญาตแทรกหน่อยนะครับเดี๋ยวว่าขอขออนุญาตแทรกหน่อยครับทำไมทำไมถึงส่งสถาปนิกไปลุย dungeon นะครับ
ถ้าถ้ามองผ่านกระจก
ก็มองผ่านกระจกไม่เป็นไรพี่
เหรอโอเคโอเคมองมองมันโอ้ยมัน
ไม่เป็นไร
warp ได้ด้วยชิบหาย
เจอ redstone เจอ redstone มันเป็นของพอเลย
เฮ้ยตัวอะไรสีทองวะเด้
ซอมบี้ใส่เกราะทอง
โอ้ย หรูหรามากตอนนี้บอกเลยว่า
รวย
hard จะเริ่มน่ากลัวแล้ว
เพลงขึ้นมาเลยด่าจริงๆไม่ท่าเลยใส่เกราะทอง
抱きしめた心のコスモ มึงลองลองกินไอ้
แหม
spider eye ดูเลย
คิดทำไมได้ไอดูอ่ะ แล้ว อุ้ยเฮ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 ้ย
อย่าให้มันยิง creeper เพราะว่ามันจะ drop แผ่นเสียง
รออุ้ยระเบิดไปดีเอาละครับสวัสดีครับผมผม
บึ้มเอ้าเปิดแล้ว
akefreedom นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมเป็น Minecraft Bedrock ครับผม Bedrock Bedrock วะ <laughs> ผมเพิ่งซื้อมาไม่นานผมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไงหลังจากที่ผมลง อี พี หนึ่งมาแล้วผมวันนี้ผมได้ทำการสร้างบ้านมาเยอะพอสมควรแล้วครับเดี๋ยวนี้เราก็จะเอาผู้ช่วยมาอีกสองคนเหมือนเดิมนะครับผมเป็นขี้หลอกกับมาสไลเด้นะครับผมมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วครับผมมันมาแล้วนี่ครับการ์ตูนมาสไลเด้เรามาแล้วตอนนี้ นี่ขี้หลอกมา
ไปพี่
<laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะแบ่งหน้าที่ให้พวกคุณนะวันนี้ผมจะแบ่งหน้าที่พวกคุณผมผมผมพอจะรู้เกมเออเรื่องคร่าวๆแล้วฮะตอนนี้
ขอเวลาสักครู่นะครับพี่คือผมขอทำกับข้าวก่อน
นี่มึงเที่ยงถึงเอาข้าวเหรอ
คนหล่องานรัดตัวก็ที
ไม่เหมือนกูกูเพิ่งตื่นอาบน้ำก็ไม่อาบหนาวชิบหาย <laughs> เปิด
เอาพี่ไปพิทักษ์โลกพี่ไปพิทักษ์โลกที่ไหนมาในฝันนะพี่ตื่นเวลาเนี้ย
หนาวก็หนาวแม่งนอนขดอยู่ที่นอนกว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงกูแปรงฟันเสร็จกินข้าวกินกาแฟแล้วก็มาเล่นเกมเนี่ยอ่ะเดี๋ยววันนี้วันนี้ผมจะให้ขี้หล่อฮะผมไปสำรวจ
อ๋อพี่ เดี๋ยวสรุป
dungeon กับทำอาวุธให้นะครับผมส่วนมาร์เลเด้ดิล่าเก็บกวาดรอบๆบ้านเรานะครับผมแล้วก็ทำของตกแต่งภายในบ้านนะฮะส่วนผมก็คอยกระจายคำสั่งครับเป็นนายพลนะครับตอนนี้
ครับจ้ะ
ไอเด้
ขออนุญาตแทรกหน่อยนะครับเดี๋ยวว่าขอขออนุญาตแทรกหน่อยครับทำไมทำไมถึงส่งสถาปนิกไปลุย dungeon นะครับ
อ้าวเห็นเห็นคุณชอบชอบใส่ลุยไหมฮะคุณ
ผมสถาปนิกพี่ผมทำ
ก็ผมให้คุณนี่ไงทำเกาะไงเออเอาเกาะไว้พาพาพวกผมไป
นะครับ
part หน้าอะไรเงี้ยพาผมไปลุย dungeon ไง part นี้ผมจะเอาแบบเออตกแต่งภายในบ้านเรียบร้อยก่อนไงแล้ว part ต่อไปก็เดี๋ยวไลฟ์สดอะไรกันก็ไปลุยนี่ไง dungeon ไงจะได้มี content ทำเออ
อืม
เออไม่ก็เอาไปเองไปไก่ไอเด้ก็ได้เดี๋ยวพี่คอยดูแลบ้านก็ได้อะไรเงี้ยเออ
ว่าไม่ได้
เฮ้ย skeleton เช้าแล้วยังอยู่ได้ไง
มันหลบใต้ต้นไม้
อุ้ยโดนแม่นแม่งโคตรแม่นเลยมึง จะแม่นไปแล้วนะ โอ้ยยิงโคตรแรง <laughs> ลืมไปว่ากูเล่น normal อยู่โอ้โห
เดี๋ยว
ทำเตาไฟไว้ริมๆนี้ดีกว่าเนอะซอมบี้มาแล้วไงวะฮะ อยากจะดับ
ตี
เอ็กคาลิเบอร์กูว่าอืมนี่ไง
ถ้าถ้ากระโดดตีมันจะตีแรงขึ้นด้วย
เฮ้ยไอ้ดำมาโอ้ยดีนะกูไม่มองหน้ามัน
มา
เอาไปมอง
ไอ้ดำมัง
โอ้ เยสพูดเมื่อกี้ผมสะดุ้งเลยดำมาเนี่ย
เฮ้ยแล้วถ้าเรามองมัน
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ถ้าเรามองมันในบ้านจะเป็นไร วะ
redstone redstone ถ้าถ้ามองผ่านกระจก
ถ้ามองผ่านกระจกไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เหรอโอเคโอเคมองมองมันโอ้ยมัน warp ได้ด้วยชิบหาย
เจอ redstone เจอ redstone
เฮ้ยนี่มันอื
redstone เฮ้ยเจอ
ม
diamond เหรอเฮ้ย
เจอเจอเพชร
เย้ยเขาเจอเพชรพี่ขี้เจอเพชร
เพชรทำอะไรได้วะเพชรอะ
อืมเดี๋ยวผม โอ้โหพี่นี่แหละ
เพชรเป็นแร่ที่
อันนี้ ultimate ultimate lithium ของ
ดีที่สุด ในเกม
Minecraft เป็นเราที่แบบ
นี่นี่คือสภาพเด็กใหม่ที่เจอเพชรแล้วไม่รู้สึกหายเลยครับ เพ <laughs> ชรทำอะไรได้วะ
มันได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันใหญ่เลย
เออนี่อะไรวะเพชรอะเพชรทำอะไรได้ครับงง
จะทำอะไรได้ครับ
ใครมาสร้าง iron ไว้ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเพชรพี่ยังไม่รู้อะไรเพชรสามารถเอาไปทำเกราะไอรอนแมนได้ในเกมนี้
บ้า จังจริงเปล่าอย่าโม้กูนะ กูเชื่อทุกอย่างตอนนี้บอกเลย <laughs> หมามึงโดนไฟมาเด้นี่เอาไว้ปิ้งเนื้อ น่าทำให้ปล่องไฟสวยเลยเนี่ยอืมเดี๋ยวดูซิข้างบนเป็นไงวะ ว้าวนี่เฮ้ยตัวอะไรสีทองวะเด้
ปองไฟ ซอมบี้ใส่เกราะทอง
โอ้ย หรูหรามากตอนนี้บอกเลยว่า
รวย
hard จะเริ่มน่ากลัวแล้ว
เพลงขึ้นมาเนี่ยด่าจริงๆไม่ท่าเลยอยู่ใส่เกราะทอง
โกเซนด้วย
โอ้
ไอ้พวกนี้แม่งโกเซน
เออ
มาแมงมุมเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนอ้าวแมงมุมอยู่นี่ตัวหนึ่งโดดโดดดื้อ มา
โดด
นี่ไงหนึ่งดอกนี่ไงสองดอกสามดอกโอ้ยมันโดนด้วยวะ โอ้แล้วไม่ drop ด้วยเฮ้ยมัน
โหพี่ผมก็
drop อะไรวะ new receive unlock อะไรเนี่ยโอ้
อันอันนั้นคือไม่เรียกว่าอะไรตาแมงมุม
โอ้เดี๋ยว
ไอ้ลูกตาทำอะไรเป็น spider eye เนี่ยโยนได้ไหม
อืม
ไปแกล้งลุงซะหน่อย
<laughs>
เผาไม่ได้เผาไม่ได้บิงไม่ได้ลุงลองลองกินไอ้
แหม
spider eye ดูเลย
คิด spider eye ดูอ่ะ แล้ว อุ้ยเฮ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 ้ย ไอ้เด้
ติดพิษ
โอ้ยดีนะไม่ตายกวนตีน กูว่ากินกูด้วยว่าจะมีพลังพิเศษอะไรขึ้นมา
เบส ผมพูดสักผมเงียบไปนะผมไม่เกี่ยวนะ
มึงถ้าคนเราบอกกันนะเว้ยมันก็ไม่ว่าหรอกเว้ยคนคนเงียบมันก็คือสมสมรู้ร่วมคิดนะเว้ย
อืมก็ผมรู้ว่า
เร็วพี่มันรีบเก็บของเร็ว
กูนึกว่าเออกินไปแล้วจะกลายเป็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อู้
อยากลองเข้าไปเหรอลุงอยากเข้าไปไหม
เฮ้ยไปดิเราคุกอาหารไปไปกันสามคนนี่แหละมาไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทีนี้ไปละตามปูนไม่พอ
วาย
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้พวกหมูมันจะเล่นผมลุงลุงลุงอย่าไปฆ่าไอ้พวกหมูนะ
อ้าวฆ่าไปแล้วอ่ะ
เอ้าลุงฆ่าตัวไหนไปไอ้ตัวที่มันเป็นคนหรือตัวที่มันเป็นหมูปกติ
ก็ครึ่งคนครึ่งหมูครึ่งสกายตันอะไรทุกอย่างอ่ะ
ยืนค้างอยู่บนรถยืนยืนอยู่บนประตูอะ
ทำไมเราใส่ เฮ้ยกูเกือบตายเลยวะวู้
อยู่ในบ้านมาเผาเผาทองก่อน
โอ้ยมึนหัวว่ะ
เพราะว่า
มันจะไหลลงไปในกล่องเราเลยเหรอหินเนี่ย
ใช่
โอ้ยเจ๋ง
ลองทุบด้วยดิ
แล้วก็
ปุ๊บ ทุบแล้วลองเปิดกล่องดู
ออโต้กล่องให้เลยดีกว่า เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ก็
อืม
พร้อม
ยืนแถวๆนี้ก็ได้เนี่ยยืนข้างบน
มันตีกันขนาดนั้นเลย
แล้วก็เอาเอาหน้าหงายไปข้างบนหงายหงายไปตรงน้ำเออได้แหละแล้วก็กดคลิกคลิกขวา ไม่ไม่ไม่กดทีเดียวเห็นปะมันจะลอยไปนู่นนะ
อ๋อ และแถวนี้ไม่มีปลาตัว
แล้วลุงต้องสังเกตดีๆว่าถ้าทุ่นมันหล่นลงไปอ่ะลุงค่อยกดคลิกขวาอีกที
มันไม่มีปลาเลยนะตรงเนี้ย
ไม่ใช่ปลาแบบที่มันว่ายน้ำอยู่อะแต่มันจะมี
ไอ้มาแล้วมาแล้วไงนู่นอยู่ตรงนู้นเฮ้ยมีกล่องอะไรอยู่ในน้ำด้วยเด้
กดกดกดเลย ดึ๊บ
นี
เนี่ยอันเนี้ยคือวิธีตกปลาแต่ถ้าเราอยากไปฆ่าปลาเราก็ไปฆ่าปลาในน้ำเนี่ยมันว่ายอยู่ตรงนั้นได้เลย
่ น้อยไปเด้เฮ้ยได้ชามาด้วยว้าวไอ้เด้กูเห็นอะไรลอยอยู่ในน้ำว่าแมงมุมหรืออะไรวะน่ะ
นี่แหละมันจะได้ อันนั้นปลาหมึก
ปลาหมึก <laughs> ตกได้วะ
ลองลองวิ่งโดดลงไปตีมันดิถ้าเรา อันเนี้ยเขาเรียกว่ากดว่ายน้ำเราหงายหน้าขึ้นหงายหน้าลงเพื่อดำน้ำกับ
อ๋อ อุ้ยหมึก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  เฮ้ยอากาศใจฮึบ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  โอ้ยได้อะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้เลยต้องไปตีตัว ลองดูดิเนี่ยมึงจะได้หมึกหมึกของปลาหมึกข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ฟันปลาแม่งเลย
ระวังจมน้ำตายนะ
อุ้ย
ผมไปเก็บหมึกยังหมึกมัน drop อยู่บนน้ำอ่ะ
อ๋อได้มีมีเก็บด้วยเหรอโอ้โห
นั่นน่ะน่ะลอยอยู่นะ
เห็นแล้วแล้วแหละ
ไม่อันนั้นปลาเก็บได้นะเออ อันนี้แล้วก็ข้างๆมี
แมโอ้ยมันคับไปเยอะว่ะ
เดี๋ยวไอ้รูที่พี่กิหลอบอกอ่ะ
อ๋อไอ้รู้ว่านะโหออกออกล่าตอนคืนด้วยนะประเด็น
ไอ้รูรูที่พี่กิหลอบอกอยู่ไหนวะอ๋อรูอยู่นี่อยู่นี่
แย่
เห็นตรงนี้ไว้น้ำอ่ะเราค่อยๆไต่น้ำลงไปโอ้ย
เออ
เดี๋ยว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 มี skeleton รอยิงเราอยู่
โอ้ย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  โดนดำน้ำไปเอ้ยโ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 อ้ยดิ่งเด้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 ง
ไหลน้ำลงมา จิ้มตูด้
โอ ยชิบหายอยู่ไหน
กดกดกด shift กด shift ย่อไว้
โหมันอยู่หน้ากูเลยมองไม่เห็นเลยมืดมาก เด้ช่วยด้วยเอาไงอ่ะ
ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โหมันดักเลยมันดักรอเต็มเลยอ่ะ
ทำไงดีอะ ลงมีธนูอ่ะเดี๋ยวแต่มันยิงกันเต็มเลยไง
เออ ใช่เลยยิงไม่ทันไง
มันอยู่ไหนวะ
สวนแม่งอืมสวนแม่ง
ลง
สวนแม่ง
ขึ้นขึ้นไต่ไปบนน้ำก่อนก็ได้นะ มันตายไม่ใช่อะไรหรอก
ตายหนึ่งละ
ไปหนึ่งก็
ธนูสวนมัน
สักพักสักพักลุงง้างโดนหัวผม
สวนมัน ปัง
ตกลงมาข้างล่างไม่ใช่อะไรหรอกอ๋อนี่ไงเจอละ
ปัง
ช่วยตีช่วยตีนี่ตาย
โอเคเรียบร้อยโอ้ยแม่ง
เกือบตาย ไป
เฮ้ย
ขยับขยับออก
เออตืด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 หายใจไม่ออก
เดี๋ยว
เฮ้ยโม
ครับเดินเดินออกมาทางขวาเดินออกมาทางขวาเลย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยค่อยๆไหลไป
จริงๆเดินลงมาเลยก็ได้นะอ๋ออันนี้เหล็ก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 เห็นไหม นี่นี่นี่ ของมีประโยชน์เนี่ยมึงกดไป
ของประโยชน์ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จะได้วิวัฒนาการวิวัฒนาการเข้าขั้นยุคเหล็ก
นี่
ประหยัดเสก skeleton มาลง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันดันน่าจะลึกเอาเรื่อง เฮ้ยซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ ลงมาดีลงมาดีลงมาดี
ใครยิงธนูวะ
สเกล โอ้ยมาละมาละเฮ้ย
เฮ้ยระเบิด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 
creeper เฮ้ยผมอยากให้
กันไว้กันไว้
skeleton ผมอยากให้ skeleton มันยิง creeper
เอายิงยิงกันยิงกันเองยิงกันเองเรื่อย
เฮ้ย creep ผมอยากให้มันยิง creeper เพราะว่ามันจะ drop แผ่นเสียง
ๆรออุ้ยระเบิดไปดี
บึ้มเอ้าเปิดแล้ว โอ้ยโอ้ยมึงตายมึงตาย
ไอ้เวรของตก
เราตามลงไปไหม เดี๋ยวลุงทิ้งของผมด้วยเดี๋ยวลุงตามลงไป
อ่า อะไรเก็บกูเก็บไว้ให้กูทิ้งของให้ <laughs> กูเก็บของให้เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวของหายเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้วโอ้โหเต็มตัวเลยมึงเอาอะไรมาหนาวเนี่ย
ตัวเลย
โอ้โห ไม่หมดก็ไม่รู้ไงละเต็มตัว
โอเคหมดละ หมดละหมดละ เต็มเลย มอนมันเยอะดิเมื่อกี้มันโดดลงมากันเต็มเลยอะ
อืม
นอน
มันยัง
ซอมบี้เดินเดี๋ยวหมด
แล้วมึงเอาเตียงมาทั้งสองอันเตียงเตะเตียงกูก็เอามาจะมาทำไมวะ
เอาไว้ทิ้งเตียงไว้ตรงนี้แหละ เอามาเผื่อทิ้งเตียงไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราเราตายเราจะได้มาเกิดตรงนี้ไม่ต้องวิ่งไกล
ไม่ลงมาเหรอกูซัดเลยนะซอมบี้เนี่ย
ไม่ลงมาต่อทางให้มันลงเฮ้ย
เป้งนี่ฟึบ
โอ้ยเอาว่าปลากลัวปลากลัว
หมดแล้วไม่แค่นี้เหรอถ้ำมันอ่ะอ๋อมีฝั่งนี้ว่ะ
มองไม่เห็นนะเลย
เฮ้ยเราก่อนกันนะเราไม่พร้อมเราไม่พร้อมโอ้แม่งคนบ้าอะไรวะว่ายสวนน้ำได้
เอาหมดอะ
อู้ ว้าวสว่างครับ
โอ้ย
โอ้พื้นดิน
อ้ว
เออของล่วงยังไม่ได้มึง ไอ้เด้โอ้ยังจะปิดคลิปอยู่แล้วมึงยังตายอีกโอเคผมวันนี้ก็เราจัดการของมาได้ทั้งหมดนะฮะวันนี้นี่ครับรอบๆบ้านครับผมมาดูในอุปกรณ์ในรังนะครับท่านผู้ชมครับดูดูในรังนะฮะนี่
อืม
นี่คือของในรังของเรานะครับ
ในหลังเลย
วันนี้เราได้เป็นหลายอย่างมากนะครับนี่นะดูหน้าบ้านนะครับ ทางไปนรกครับผม <laughs> วันที่สองผมก็ได้ทางไปนรกแล้วก็เราเจอจุดค้นพบใหม่ครับนี่ครับ
อืมทางไปนรก
เราเจอว่าใต้ถุนบ้านเรานั้นมีถ้ำด้วยครับผมนี่ ซึ่งเพื่อนเพื่อนซึ่งมาร์คและได้ผมก็ตายไปสองรอบแล้ว <laughs> นี่ครับเราปลูกอ้อยไว้ข้างๆนะครับแล้วก็ตามด้วยวัวกับ
ปลูกอ้อยปลูกข้าว
เอ่อวัวแกะนี่อันนี้อันนี้ไปทำอะไรวะเด็ก
มันโดดข้ามได้
อ๋อไว้โดดข้ามเหรอ
จะได้ไม่ต้องเปิดประตูมันจะได้ออกมาไม่ได้
อ๋อโอเคครับนี่แล้วก็นี่รอบๆบ้านเราเราหลังคาเรายังไม่ทำนะเราไว้เรากะว่าทำเป็นโถงปราสาทเลยเนี่ยตอนแรกสูงๆอย่างนั้นน่ะ
อืม
สูงๆเป็นแท่นๆน่ะ โอเคครับวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อ่ะกดดิบ๊ายบายอ้าวบ๊ายบายเอ้าดาบกูขึ้นมา <laughs> ดาบกู ดาบขึ้นมาก่อนเร็ว ดาบเหล็กกู
กดบ๊ายบายไม่ได้อีโมจิหายไปไหนไม่รู้
เอาบ๊ายบายไม่ได้กูปิดคลิปยังไงเนี่ยบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแซบเลยฟันรู้ละกูให้ฟันรัวไม่โดนของ
สวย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 